เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ย ทำไมกันนะความรู้สึกแบบนี้ อย่างกับว่าเรียนจบแล้วต้องมาเดินตอกต่อยเตะฝุ่นหางานทำยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
ก็บอกให้ออกไปไงเล่า
นี่ดื้อด้านจริงๆออกไป
ไปเลยโยนมันออกไปเลยแล้วเข้าไป
นี่แน่
นี่ไอ้พวกคนจรจัดเอ้ยคิดจะเข้าร่วมกับตระกูลลิ่วฉีของพวกเราด้วยระดับพลังเพียงแค่นี้เองนะเหรอมันจะดูถูกพวกเรามากเกินไปแล้วนะเว้ยจะบอกอะไรให้นะลูกหมูที่เพิ่งเกิดใหม่ยังแข็งแกร่งกว่าพวกแกอีก ไปแล้วไปรับก็อย่ากลับมาอีกนะไฟ ความสามารถแค่นี้หรืออาจจะอยากเป็นเซียน
ก็ฉันไม่ได้ฝึกวิชาเซียนมานี่นะจะไปรู้เรื่องได้ยังไงกันน่ะ เพื่อให้ได้เข้าร่วมการทดสอบการเป็นเซียนแล้วพวกเขาจำเป็นจะต้องเข้าร่วมกับตระกูลใหญ่ให้ได้ซะก่อนดังนั้นแล้วในตอนนี้เหล่านักเรียนทุกคนจึงได้เตรียมตัวและหาทางในการเข้าร่วมกับเหล่าตระกูลใหญ่ แน่นอนว่าหนทางในการเข้าร่วมนั้นก็ไม่ง่ายเอาซะเลย ขอโทษทีนะคะคืออยากจะถามว่าตอนนี้ตระกูลของท่านยังรับสมาชิกเพิ่มอยู่หรือเปล่าคะ
ขอโทษด้วยนะตอนนี้ตระกูลของเราไม่รับเพิ่มแล้วนะสมาชิกเต็มแล้ว นี่ไอ้หนุ่มหุ่นของเจ้าเนี่ยช่างล่ำบึกทำเอาฉันหวั่นไหวพาใจเกเรเลยจริงๆจะบอกอะไรให้นะไอ้พวกตระกูลใหญ่อะไรพวกนั้นน่ะมันของหลอกเด็กทั้งเพ อยู่กับพวกมันไปไม่มีทางเจริญก้าวหน้าหรอกนะข้าว่าเจ้ามาเป็นโจรกับข้าจะดีกว่างานง่ายๆสบายๆได้เงินไวนี่แหละเคล็ดลับสู่ความสำเร็จของชีวิตล่ะ
ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังใช้ความพยายามอย่างหนักในการหาทางเข้าร่วมกับตระกูลยังมีอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้รู้สึกกังวลในเรื่องนี้สักนิด
โอ้ นั่นนะนี่มันยาอายุวัฒนะชนิดเม็ดแถมยังเป็นสีทองอร่ามอีกด้วยเกิดมาข้าเพิ่งจะเคยเห็นก็วันนี้แหละ
เฮ้นี่คุณพ่อค้ารู้จักยานี่ด้วยหรอคะ
ให้ตายสิแน่นอนว่าต้องรู้จักอยู่แล้วสิก่อนหน้าที่ข้าจะมาเป็นพ่อค้านี่นะข้าเคยเป็นชาวนามาตั้งเกือบทั้งชีวิตดังนั้นแล้วการจะรู้จักพืชผักสมุนไพรต่างๆนะมันย่อมอยู่ในสายเลือดของข้าอยู่แล้วว่าแต่ว่าแม่หนูน้อยเจ้าไปได้ยานี่มาจากที่ไหนกันน่ะ
ข้าปรุงมันขึ้นมาเองนะ
หาว่ายังไงนะจะปรุงมันขึ้นมาเองงั้นเหรอแบบนี้ก็แสดงว่าจะเป็นเซียนนักเล่นแร่แปรธาตุสายปรุงยางั้นเหรอเนี่ยให้ตายเถอะทั้งที่อายุยังน้อยแต่กลับสามารถปรุงยาอายุวัฒนะระดับยากที่มีคุณภาพสูงขึ้นมาได้แบบนี้ถือได้ว่าเป็นยอดอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่งในรอบหลายร้อยปีเลยทีเดียวแม่หนูน้อยเจ้าพอจะบอกข้าได้หรือเปล่าว่าตอนนี้เจ้าอยู่ในระดับขั้นไหนกันแล้วนะ
ระดับขั้นงั้นเหรอ เรื่องนั้นน่ะหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันจำได้ว่าท่านอาจารย์เคยทดสอบระดับขั้นในการปรุงยาของหนูเอาไว้แต่ก็ดันลืมชื่อของระดับขั้นไปจนได้สินะเอาเป็นว่าเรื่องนั้นน่ะช่างมันเถอะยังไงซะยานี่น่ะหนูสามารถปรุงมันขึ้นมาใหม่ได้ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองล่ะ
หา เป็นไปไม่ได้แม่หนูน้อยคนนี้ต้องไม่ใช่นักปรุงยาฝึกหัดแน่นอนทั้งความเร็วและคุณภาพของยาที่ปรุงออกมาได้อย่าง perfect ไร้ที่ติเช่นนี้อย่างน้อยต้องอยู่ในระดับที่4หรือมากกว่านั้นอย่างแน่นอนเด็กคนนี้ช่างเป็นยอดอัจฉริยะอย่างแท้จริง นี่แม่หนูน้อยไม่ทราบว่าตอนนี้เจ้ามีคนที่คอยเลียรองเท้าให้เจ้าแล้วหรือยังล่ะจ๊ะ
หา หา อ้ามอ้ามนะ ทุกๆคนจงคุกเข่าให้กับข้าซะดีๆฮะ
นายท่านขอรับวันนี้นายท่านเองก็เหนื่อยมามากพอแล้วข้าในฐานะองค์จักรพรรดิแห่งเมืองวูได้ทราบข่าวจึงได้รีบออกเดินทางจากเมืองมาไกลถึง800ลี้เพื่อมาเลียรองเท้าให้กับท่านแล้วขอรับ
ไม่นะ ขอโทษด้วยนะพ่อคะข้าไม่มีเวลามาให้ท่านเลียรองเท้าให้หรอกนะข้ายังมีการทดสอบการเข้าร่วมสำนักเซียนที่ต้องทำอยู่นะ
ข้าล้อเล่นล้อเล่นนิดเดียวเท่านั้นเองว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้เจ้ากำลังพูดถึงการเข้าร่วมการทดสอบการเป็นเซียนอย่างนั้นใช่ไหมข้าว่าการทดสอบอะไรนั่นนะเจ้าไม่จำเป็นต้องไปเข้าร่วมหรอกนะแต่ว่าทุกคนต่างหากล่ะจะต้องมาเข้าร่วมเพื่อเจ้านะ
เฮ้
นี่จะบอกอะไรให้นะด้วยระดับการปรุงยาของเจ้าที่อยู่ในระดับที่4นี่นะข้ากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยล่ะว่าเราสำนักเซียนต่างๆต่างหากล่ะที่จะต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันเพื่อมาแย่งชิงเจ้าสิ่งที่เจ้าต้องทำในตอนนี้นะไม่ใช่เป็นการเตรียมตัวเพื่อทดสอบแต่เป็นการเลือกสำนักจากทั้งหมด6สำนักเพื่อเข้าร่วมต่างหากล่ะความสามารถระดับนี้นะเป็นข้าข้ายังอยากให้เจ้าเข้าแบบฟรีๆเลย
เฮ้
ก็อย่างที่ท่านพ่อค้าได้ว่ามานั่นแหละครับหากจะให้พูดแล้วในการเข้าร่วมกับตระกูลในครั้งนี้เฉินเคอฉานถือได้ว่าเป็นคนที่ลอยลำเข้าเส้นชัยได้เป็นคนแรก
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิดนะ
แน่นอนว่าไม่ใช่นักเรียนทุกคนที่จะสามารถทำได้อย่างเฉินเคอฉาน เอาล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายวันนี้เป็นวันดีในปีนี้ลูกสาวของข้าก็มีอายุอานาม18 ปีบริบูรณ์เต็มแล้วแต่ยังหาคู่ครองที่คู่ควรไม่ได้ดังนั้นแล้วในวันนี้ข้าจึงได้จัดการประลองขึ้นเพื่อเฟ้นหาสุดยอดผู้เยี่ยมยุทธผู้ที่ชนะจะได้รับลูกสาวของข้าไปครองและยังได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวงตระกูลของข้าอีกด้วยไอ้ยาแบบนี้ก็ดีนะสินั่นสินะตระกูลหวูหัวนั่นน่ะถือได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่มากตระกูลหนึ่งเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมาได้ทั้งลูกสาวได้ทั้งเข้าร่วมกับตระกูลเห็นทีข้าต้องลองสักหน่อยแล้วดีละงั้นข้าเอาด้วย
หัวหน้า ขอโทษทีนะเสี่ยวลู่แต่ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะพวกเราเองก็คงต้องใช้วิธีการพิเศษสักหน่อยละนะ
ทำไมพอภาพตัดแล้วตูโดนซัดมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ย โอ้โห โอ้โห คุณชายท่านนั้นช่างเป็นผู้ใช้เคล็ดวิชากระบี่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆขอข้าลองดูหน่อยก็แล้วกัน มีฝีมือมากกว่าแค่ผู้ฝึกวิชากระบี่นิดหน่อยก็กล้ามาทำอวดเบ่งต่อหน้าข้าผู้เป็นราชาแห่งเพลงดาบผู้นี้งั้นเหรอ ดีวันนี้ข้าผู้นี้จะสอนให้เจ้าได้รับรู้ถึงความโหดร้ายของเพลงดาบของข้าเองเฮ้ยจ้า
สิ
พระเจ้า แข็งแกร่งแข็งแกร่งจริงๆแต่แข็งแกร่งขนาดนี้แล้วทำไมยังเป็นแค่ผู้ฝึกตนระดับขั้นฝึกหัดเองล่ะเนี่ย โอ้ยมันใช้ขาข้างเดียวแต่เหมือนส้นตีนเป็น10เลย
สุดยอดจริงๆ
และในเมื่อผลการต่อสู้ออกมาเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านแล้วข้าขอประกาศให้พ่อหนุ่มวูเมิ่งฉีฉายาหัวหน้าห้องท่านนี้เป็นผู้ชนะครับฉายาอะไรแปลกเป็นบ้า
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เราได้เห็นหัวหน้าห้องในการต่อสู้แบบนี้นะ
และด้วยความสำเร็จของหัวหน้าห้องเซียวลู่จึงได้คิดหาวิธีในการเข้าร่วมกับตระกูลได้สำเร็จ เซียวลู่ได้นำธงเวทฟ้าดินไปปักอยู่ที่หน้าบ้านของตระกูลเจิ้นอยู่ ซึ่งธงเวทนี้ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณนั้นเป็นเวลากว่า1 เดือนเต็ม หลังจากนั้นเซียวลู่จึงได้แกล้งทำทีว่าเป็นผู้วิเศษที่มาช่วยขับไล่และปัดเป่าเมฆฝนเหล่านั้นให้ออกไปจากตระกูลเจิ้นอยู่ และในที่สุดเซียวลู่ก็ได้เข้าร่วมกับตระกูลเจินอยู่ตามปรารถนา แน่นอนว่านอกเหนือจากโรงเรียนซิวเซียนแล้วก็ยังมีโรงเรียนอื่นอีกมากมายที่ได้รับการเข้าร่วมหัวหน้าโรงเรียนยอดมนุษย์ได้เข้าร่วมกับกลุ่มโจรภูเขา
ไอ้น้องต้นไม้ตลอดเส้นทางนี่ข้าเป็นผู้ตัดมันลงเองดังนั้นแล้วเส้นทางตลอดทั้งเส้นนี้เป็นของข้าดังนั้นแล้วเอ็งจงจ่ายค่าผ่านทางมาซะดีๆ
หัวหน้าโรงเรียนนินจาได้เข้าร่วมกับพรรคกระยาจก
พเนจรทำบุญทำทานหน่อยจ้า
ส่วนโรงเรียนเวทมนต์ได้เดินทางไปยังภูเขาและฝึกตนกับเหล่าแม่ชี ในที่สุดเหล่านักเรียนก็สามารถเข้าร่วมกับสำนักและตระกูลได้สำเร็จ การแข่งขันการเข้าร่วมกับสำนักเซียนใกล้มาถึงแล้วต้องคอยติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อ
อาณาจักรแห่งพูดผีกับอาณาจักรแห่งปีศาจงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะค่ะ จากที่ข้าเล่ามาจะเห็นได้ว่าอาณาจักรงูของพวกเรานี่น่ะล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยเหล่าผู้ฝึกตนแห่งเซียนมากมาย นี่น่ะก็เป็นเพราะว่าทั้งสองอาณาจักรนั้น
ดูเหมือนว่าจะลืมเจ้าสองคนนั้นไปซะสนิทเลยสินะเนี่ย จากที่แม่นางพูดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรนี้ทั้งหมดเป็นเพราะว่าพวกเขาทั้งสองแบบนี้มันหมายความยังไงกันเหรอแม่นางแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ข้าจำได้ว่าเมื่อนานมาแล้วอาณาจักรปีศาจและอาณาจักรแห่งภูตผีนั่นน่ะล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูตัวฉกาจต่อโลกแห่งเซียนของพวกเราเลยล่ะ แต่จู่ๆหลังจากสองคนนั้นโผล่มาและได้ขึ้นครองเป็นราชาปีศาจและราชาแห่งภูตผีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทั้งเหล่าภูตผีและปีศาจก็หันหน้าเข้าห้ำหั่นกันเองและไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกเราเหล่าเซียนอีกเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกนั้นได้เจอกันก็มีอันเป็นต้องสู้รบปรบมือกันที่สำคัญเลยก็คือนับตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้นี่ก็ผ่านมาร่วมศตวรรษแล้วจนถึงตอนนี้พวกเขาเองก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดสู้กันเลยสักนิดก็อย่างที่ข้าได้บอกไปความมั่นคงและความมั่งคั่งของเมืองนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าทั้งสองอาณาจักรนั้นนั่นแหละค่ะ
หน่อยไอ้เจ้าพวกบ้าเอ้ย
แต่ว่าก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ข้าเองก็ยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมในทุกๆปีท่านผู้นำแห่งสำนักเทียนหลานจะต้องออกไปโน้มน้าวให้ราชาทั้งสองอาณาจักรนั้นหยุดต่อสู้กันและไม่ว่าจะเข้าไปห้ามกี่ครั้งกี่หนท่านเซียนท่านนั้นก็ไม่เคยทำได้สำเร็จ แถมทุกครั้งที่กลับมาร่างกายของท่านเซียนก็ยังเต็มไปด้วยบาดแผลอีกด้วย
หน่อยไอ้เจ้าเด็กไร้มารยาทสองคนนั้นถึงขั้นที่ทำให้ศิษย์พี่บาดเจ็บได้ขนาดนั้นแสดงว่าสองคนนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากเลยจริงๆนั่นสินะทั้งที่ศิษย์พี่แข็งแกร่งกว่าพวกเราตั้งมากแต่ว่านะด้วยศิษย์พี่เพียงแค่คนเดียวอาจจะไม่สามารถรับมือกับเจ้าสองคนนั้นพร้อมกันก็เป็นได้นะ
เชิญพวกท่านจิบชากันต่อข้าขอตัวไปชงชาเพิ่มสักครู่
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะแม่นาง อังอังหนิงหนิงข้าอยากจะไปดูที่อาณาจักรภูตผีกับอาณาจักรปีศาจรวมถึงสำนักเทียนหลานดูสักหน่อยพวกเจ้าสองคนรอข้าอยู่ที่นี่ละ
รับทราบท่านอาจารย์
รับทราบท่านอาจารย์
นี่จนถึงตอนนี้แล้วพวกเราก็ยกไม้ยกมือชูแขนมาเป็นเวลา2 วันเต็มๆแล้วพวกเจ้าคิดว่ามันจะใช้งานได้จริงๆหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ
ถ้ายังอยากกลับบ้านกันอยู่ยังไงซะนี่ก็คือวิธีเดียวที่พวกเราจะทำได้แล้วล่ะ ข้าเจอสัญญาณแล้วขีดหนึ่งฮะ
ฮะ